มะม่วงข้าวโพดข้าวโพดนะ ยำเลยนะคะ เพิ่มทะเลเพิ่มไข่แดงไหมคะ เพิ่มนะเพิ่มอะไรทะเลว่าไข่แดง สองอย่างเลย ทะเลนะคะ ปลาร้า
สวัสดีจ้าวันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับ ร้านน้องใหม่สารพัดยำ เดี๋ยวก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้สมัครถ่ายทอดสดแล้ว
สแกนได้ค่ะสแกนได้ค่ะ
ใช้เวลาอีกประมาณ 24 ชั่วโมง
ยำสั่งได้นะคะแยกน้ำได้นะคะ
อย่าลืมนะครับ ซื้อได้ครับที่ตลาดท่าซัก ร้าน สารพัดยำน้องใหม่
ร้านยำก๊ะใหม่นะคะอย่าลืมแวะมานะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ได้ค่ะ น้องคะข้าวโพดอย่างเดียวนะ แม่ค้าจะมั่วๆนะคะ มั่วตัวเองกองไม่ได้แม่ค้าเองกองไม่ได้เลย อันนี้ก็คือเมนู แซลมอนทะเลปลาลานะคะ ปิดฟ้าลูก
ร้านสารพัดยำก๊ะใหม่นอกจากว่าจะมียำสารพัดแล้วก็มีขนมนะครับ มีคัพเค้กมี
มีชาเย็นด้วยนะคะ มีน้ำชง มีชาเย็นอร่อยอร่อยด้วยนะคะ แวะมากินได้นะคะ ดูสีก่อนค่ะ
มาเที่ยวนครก็อย่าลืมนะครับ ตลาด นาวง ร้านสารพัดยำน้องใหม่ หรือกะใหม่ก็ได้นะครับ มีขนมเค้ก มีขนมหน้าช็อกโกแลต
น้ำแดงจะเป็นต้นเนาะใส่ไปละที
นี่อะไรก็เรียกอะไรแล้ว
คัสตาร์ดค่ะคัสตาร์ดนะ
มีคัสตาร์ดเค้ก
แก้วหนึ่งไม่หวานมากนะคะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วหวาน
อันนี้ก็เป็น
เค้กแต่งหน้าแล้วก็ฝอยทองนะคะแล้วก็หน้านิ่มนะคะคุณลูกค้าค่ะ พิมรี่พายเข้าสิงแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เชือกอะไรห้อยอยู่ครับ
เสื้อค่ะเวลาเครียดเครียดไหมคะเครียดก็คือผูกคอได้เลยนะคะ
มามึงอย่าเล่นกันไปตัง
มาตัด
<laughs> ไม่ตัดไม่ได้แล้ว ลงแล้ว
ตัดไม่ได้เลยบอกเอกว่าลงแล้ว
ไม่ลงไปตามไม่บื้อบันเทิงมั้ง
มาขาลงสาย
อันนี้ก็แมงดานะครับ แมงดาทะเล เล็บมือนาง วันนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ
อันนี้ก็คือความบอกนะ
ครับคลิปนี้วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อนะครับ ในคลิปหน้าในวันนัดวันต่อไปนะครับ มันมีทุกวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับ เพื่อนๆ ติดตามได้นะครับ ร้านสารพัดยำก๊ะใหม่
จ้าขอหลอด
ตลาดท่าซักจังหวัดนครศรีตลาดนาวงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
พี่คะพี่เอาหลอดไหมคะ เอาหลอดคะโอเค พี่เอาหูไหมพี่ เอาซ้ายว่าฝา
บ๊ายบายหน่อยครับแม่ค้า
เอาทั้งได้ทั้งนั้นนะคะพี่ โอเคค่ะ
บ๊ายบายหน่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตอนนี้กลับก่อนค่ะ บ๊ายบาย